สมมติย้อนไปได้แบบสักยี่สิบปีอะ มึงมึงพลาดอะไรไปบ้างวะ
เฮ้ยกูไม่ได้รู้สึกว่าแบบ จะไปเปลี่ยนที่อะไรอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กระผมและพวกพ้อง
อยากเล่นนะอยากร่ำอยากร้อง ลิเกที่เป็นของคนไทย
อยากให้คนดูได้สนุก อย่าพึ่งลุกหนี ไปไหน
คือเรากักตัวมา ด้วยกันมาประมาณเอ่อ ชั่วโมงกว่านะ คือช่วงนี้เขาเริ่มปลดล็อกแล้วนะครับเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็อยู่แอเรียนี้ใกล้ๆกันหมดยกเว้นมึงอะนะ
กองถ่ายมีอยู่ห้าหกคนเองนะไม่ถึงห้าสิบ
อ่า
บ้านมันอยู่ที่เดิมไหมมึงย้ายปะ
ผมอยู่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
เออเขายังไม่ไล่ออกจากบ้านนะ
ไม่ขนาดนั้นไอ้เหี้ยแหมแบบกูลูกรักอยู่แล้ว
มึงยังมีคนมาแอบอยู่ในบ้านอยู่ปะวะ
คนแบบเพื่อนห่างๆเงี้ยไม่ตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยมึงใครวะไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
เออ ไอ้เหี้ยนี่นะแม่งบ้านใหญ่มากแม่งมีบ้านสามหลังถ้ากูจำไม่ผิดใช่ปะตึบตึบตึบแล้วข้างหลังอ่ะแม่งเป็นดงกล้วยยาวเลย
แต่กูจำไม่เคยได้นะเว้ยกูไปอ่ะ
อ่า
ปลูกกล้วยไว้แล้ววันดีคืนดีพ่อมันนึกไงไม่รู้แบบไอ้เหี้ยไอ้งูเยอะมั้งไอ้สัตว์ถางกล้วยแม่งมีคนมาแอบปลูกบ้านอยู่ในบ้านแม่ง แม่งไม่รู้ตัวบ้านแม่งใหญ่ปะล่ะคิดดูดิ ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่คือแบบเขาก็เป็นแบบคนแบบจรจัดมาอยู่อะไรอย่างงี้ไม่แต่ประเด็นคือแบบคือเล่าให้ฟังเฉยว่าแบบกูก็อยู่วีดีไม่มีเพื่อนแบบเพื่อนชั่วๆมาแบบตีสามตีสี่อย่างเงี้ย
อืม
ทำไมมึงต้องโยนมาทางนี้วะ
ไม่ไม่กูพูดลอยๆมีบ้าง
กูเห็นใน Facebook เขาเขาแชร์กันเมื่อวานนี้เขาบอกว่าขอประโยคที่แบบฟังแล้วชิบหายที่สุดในวงเล่าอ่ะ
อืม
กูนึกถึงมึงเลยอะ
ทำไมวะ
เฮ้ยแต่นั้นพูดเรื่อง
ขอประโยคที่ว่าต่อบ้านมึง
สมัยก่อนนะที่ทำทำรายการด้วยกันนะไอ้เฮียแม่งมานอนห้องเดียวห้องเดียวกูใช่ป่ะที่ไปมึงจำไม่ได้หรอกไปภูเก็ตอะไปแดก
อืม อืม
ตีสี่ก็ยัง อ๋อยังไม่กลับมาอ่ะกลับมานอนหน่อยไปต่ออีกนะหวังดีไว้นะมีเปิดประตูไว้นะเอารองเท้าไปเสียบไว้กลัวแบบกลัวกูไม่มีแบบการ์ดออกเอาการ์ดไปด้วยถ่ายพุทธเล
จากภูเก็ต
ไม่
มันบอกว่ามีสองคนก็ได้มันมีเลก็ได้
ไม่ กูกูต้องขอโทษด้วยไอ้เหี้ยกูเหี้ยจริง
แล้วฟอร์มเฮ้ยเรามามาคิดงานนั่งกินเบียร์กินเบียร์เบียร์ขวดเล็กคิดงานมี กระดาษโน้ตมีปากกาหน่อยคิดงานกินเบียร์ขวดเล็กไอสัตว์เริ่มอย่างนั้นแหละรู้ตัวทีเฮียแม่งไม่กลับสองวัน แล้วในกระดาษที่ไม่มีนะไม่มีเขียนเฮียเลย
เดี๋ยวก่อนดิเหี้ยไม่ได้มาเผากู
ไม่ ไม่ได้
ไอสัตว์รายการกูไอ้เหี้ย
อะไรอะไรพูดแล้วขอเลย สมัยสมัยก่อนนะ แม่งมีตังค์อยู่ห้าสิบบาทไปกินเหล้าอ่ะ แม่งกินเหล้าอ่ะกลับบ้านอ่ะเมาแฟตเลยนะ
อืม
เงินไม่เหลือเท่าเดิมอ่ะไม่มีเงินออกสักบาทอ่ะ แป้งสุดยอดอ่ะ
ไม่แต่ดีกว่านั้นไอ้เหี้ยนี่
แล้วกลับบ้านกลับบ้านตีนเปล่าตลอดนะรองเท้าหาย
ไม่ ไม่ไม่ตีเปล่าเดียว
มีมีรอยมีรอยตีที่หน้าอย่างงี้ แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับมึงแม่ง
เฮ้ยนี่บ้านกูนะ รายการติดคุยนะเว้ยรายการกูนะ
อ่าโอเคโอเคให้เกียรติเจ้าของรายการเขาหน่อย
เออ
อ๋อโอเคโอเคไปเลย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 
ครับผม
อืม
ไปเลยไปเลย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็เลิก
เลิกดิ
มึงนิดหน่อย
เฮ้ยยังกินยังกินอยู่ปะ
กินกินทุกวันกินทุกวันเฮ้ยภูมิใจด้วยที่จะบอกว่ากินทุกวัน
หมายถึงแอลกอฮอล์
แต่คือนิดๆหน่อยๆใช่ไหม
กินโซดาขวดนึงกินเหมือนคนแก่
เยอะแบบว่าเออสามสามขวดก่อนนอน
เหล้าชุดหนึ่ง
กินแบบ แล้วกับกับกับแก้มเพียบๆอ่ะ แบบคนแก่ๆเออ
อ่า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 
อ๋อแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็สนทนาไปแล้วก็แบบว่า
ไม่กินคนเดียว
โอ้ยที่แม่งเศร้าอ่ะ
ดู Netflix ด้วยนะ
ดู Netflix ด้วย
อืม
ดูไอ้นี่อีเตวอนป่ะ
ไม่เหลือเดี๋ยว
เฮ้ยมีมีอีกเรื่องหนึ่งอะไรนะไอ้ที่เขาดูกันอ่ะมึงก็ชอบอยู่นี่เออ
เรื่องอะไรวะ
ไม่ใช่
โอ้โหกงกรรมเลยเหรอ
เฮ้ยกงกรรมสนุก
กงกรรมเป็นหนังไทยไม่เหรอละครไทยไม่เหรอ
เออสนุก
รู้สนุกแต่แบบกงกรรมมีใน Netflix มีเหรอ
กูได้ดูจาก Netflix นี่แหละ
ไม่ทันว่ะ
ดูแล้วสงสารในก้านชิบหายเลย
ใครคือก้าน
<laughs>
อ่ะเข้าเข้าเรื่องหลายๆคนที่ห่างหายจากหน้าพี่ต้าแล้วก็พี่เลแล้วก็พี่พุทธไปก็คำถามแบบเดิมๆอ่ะ
อืม
พวกมึงทำเหี้ยอะไรอยู่วะ
อ๋อ กูกูกูหลักๆก็เป็นคุณพ่ออะ
อ่ะเดี๋ยวเอาไปก่อนไปก่อน
แล้วก็จัดรายการ True Insider แล้วก็ True Insider Weekend มันเป็นเรื่องของข่าวบันเทิง
จูอินไซ คือ
กูเปลี่ยนละ
ทุกทุกคนคงรู้อยู่แล้วแหละว่า
อืม อืม
ว่าว่าพี่เขาทำอะไรเพราะว่าช่องนั้นน่ะควรจะเปลี่ยนชื่อจาก True Insider เป็นช่อง
เรียวพุทธไปเลยฮะ
ลีโอพุทธพุทธิพงศ์ศรีวัฒน์เลยอ่ะคือกูเปิดมากูก็เจอหน้าแม่ง
ไอ้
เออ
เปิด
มึงเคยแซวบอกว่าเฮ้ยเห็นพุทธใส่สูทแล้วเหมือนแบบไปแทงสนุกว่ะ
ไม่ไม่กูเจอ
ไอ้สัตว์แทงสนุก
ไม่
ไอ้เหี้ยสกักสกัก
ไอ้เหี้ยนึกว่าพี่ต๋องที่ใจ เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็คอนเซ็ปต์รายการมันเป็นอย่างนั้นเฮ้ยแต่คิดว่าแต่คิดว่าแบบมันก็คงแบบ
มันก็ขายนะ
จะมีการปรับแหละ
มันถึงแบบเลยปรับเสื้อมึงกันเหรอ
เออ
ไม่ปรับเอามึงออกอ่ะ แล้วพี่ต้าพี่ต้าหลายๆคนคงคงคิดถึง
พร้อมเหรอ พร้อมเหรอ
เออมึงอะ
มึงอะทำอะไรอยู่
ผมไม่ทำอะไรละทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ทำ
ทำอะไรบ้างอะถูก
ไม่บอก
ถูกถูกกฎหมายเปล่า
ถูกกฎหมายถูกกฎหมายถูกกฎหมายก็ทำ
จ่ายภาษีบ้างป่ะ
ทำห้องเช่า
จ่ายห้องเช่าอันนี้อันนี้เขาเป็นนักลงทุนหลายๆคนคงทราบนะเออ
landlord เป็น landlord
ทำทำห้องเช่าแล้วก็ มีแบบ ธุรกิจเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำเพลงทำเพลงทำเพลงกับ
อ่าฮะ
Small Room อ่าโปรโมทซะเลยทำเพลง Small Room ก็เสร็จแล้วนะก็เสร็จแล้วนะก็เสร็จแล้วนะ
เพลง กี่ปีแล้วเพลงนี้
โอ้นานเหมือนกันว่ะ
มึงมึงทำนานอย่างวะ
เออ
กูทำไม่เก่งไงเฮีย เข้าใจปะเพราะกูคิด
กูไม่เข้าใจไม่ไอ้เหี้ยแต่เพลงแม่งห้านาทีอย่างมากก็ทำไมมึงทำเป็นปีๆเลยวะ
เพราะกูคิดไม่ออกไง
ไม่มึงมึงรู้ว่าไอ้เพลง
ไม่แล้วลูกวงมึงเขาไม่ด่าเขาแดกอะไรอ่ะ
ด่าเขาก็จะเลิกกันตั้งแต่มึงแล้วไอ้เหี้ย
มึงก็มีห้องเช่าแล้วคนอื่นเขาอยู่ไงกันน่ะ
ไม่ประเด็นคือเอางี้
คอนเสิร์ตจ้างมึงรับไหมไม่รับ
ก็รับถ้าเกิดมามันไม่ใช่ก็ไม่กล้ารับอยู่ดี
เนี่ยไงแล้วเขาอยู่กันยังไงมึงไม่คิดถึงเขามั่งเหรอจริง
ไม่เราคุยกันแล้วเราคุยแล้วอันนี้เอาว่านี่คุยแล้วคือตอนแรกคือ คือคุยแล้วว่าที่ทำเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เวอร์นะไม่ได้เกี่ยวกับเงินเป็นเรื่องของแบบเหรียญตราชีวิต
เหรียญตรา Legacy
อืม legacy
ไอ้
Legacy
ทำใจมาแล้วว่าสุดท้ายนั้นพอเนี่ยที่เราแบบที่เราโตมายุคไหนเราโตมาตั้งแต่ยุคแบบม้วนด็อก ข้ามมาจนแบบบอดี้สแลมจนทุกวันนี้กลายเป็นฮิปฮอปไปแล้วอะ
อืม
เราข้ามมากี่ generation แล้วอะแต่แล้วแม่งมาทำแม่งมันไม่ง่ายด้วยคืออันนี้พูดจริงอันนี้แบบเราเข้าใจแบบพอเริ่มแก่นะ
อืม
มึงต้องลุกไปทำงานบางอย่างที่มึงไม่ได้ตังค์อะมันมันมันเหนื่อยกันด้วยคือลุกไปแบบไปทำงานที่ทำงานที่แบบต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ว่า มึงไม่ได้แต่อย่างมันอะมึงไม่ได้ทำเพื่อได้เงินจากมันอะ
ทำเพื่อแบบ
เออมัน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 ยากที่พอยิ่งพอยิ่งแก่มันยิ่ง
ไม่
สนอง
ยากเว้ย
อันนี้อันนี้หลายๆคนคงอยากรู้ว่าแบบว่าเฮ้ยมึงมึงยังรักที่จะที่จะทำตรงนี้อยู่หรือเปล่าหรือว่ามึงยังไปถึงแบบคือคืออย่างอย่างกูเนี่ย
มันเป็นมันเป็นสัญญาเออมันเป็นอย่างนี้มันเป็นเขาใจคำถามแล้วมันเป็นสัญญาที่
โอ้ยแม่งแม่งแบบแม่งเข้าใจก่อน
อืม
ไม่ไม่มันเป็นสัญญาที่สัญญาที่สัญญาที่
กูพูด
สัญญากับตัวเองไว้มันต้องเสร็จไงแค่นั้นแหละพี่บอก
แต่ของมึงไม่เสร็จไง
ใช่แต่จนอยากจะเสร็จละแต่ว่าเคยไปเคยไปปรึกษากับ
กี่ ไม่ไม่กูถามว่ากี่ปี
นี่ผ่านเรื่องเข้าปีที่สามแล้วมั้งซึ่งสำหรับล็อตนี้นะ
กี่เพลง
มึงรู้ว่า เดี๋ยว
นี่แค่สี่ห้าเพลงเองเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนี้ขั้นให้ฟังนะระหว่างที่เราพูดเรื่องเรื่อยเปื่อยไป
อ๋อ
เอ่อเพลงจากอสุจากมั้งหรือว่าเพลงจากเฟกอันนี้ก็เป็นหนังแบบหนังหนังโฮ
อ่าวงเขาทำสกอร์นะเพราะด้วย
เขาทำสกอร์แล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้เขาเคยเปิดให้ผมฟังคือมันเป็นเมโลดี้มันเป็นเพลงอย่างเดียว
มึงเชื่อแบบว่าเพลงที่ทำทำทำที่ทำ
กูยังพูดไม่สบไอ้สบเลย
อ่าต่อ
<laughs> ไม่จบ
อ่าต่อต่อต่อ
ไม่สบเลยพูด
อ่า
ไม่แล้วก็บอกว่าโอ้โหเพลงนี้โอ้โหเพื่อนกูแม่งแต่งเย็ดเป็ดแม่งสุดยอดเลยเนี่ยคือตอนนั้นถ่ายรายการมาผ่านไปสี่ปีแล้วนะก่อนพุตาเลเจ๊งอ่ะ
อืม อืม
เนื้อร้องแม่งยังไม่มาเลยไอ้เหี้ย
มันไม่เป็นบรรเลง มันไม่เป็นบรรเลง
ไอ้เปิดให้ฟังหน่อยเปิดให้ฟังไปฟังก่อนไปฟังก่อน
ไม่ คือคือในแง่แบบว่าเรื่องดนตรีแล้วกันนะไอ้ที่มันเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้นะคือแบบ
อืม
คือมึงชอบมันมีการเปลี่ยนแปลงมึงรู้สึกยังไงอ่ะ
อ๋อเอาถ้าเกิดทำเป็นแบบอันนี้แบบขำๆนะ
อ่า
คือกูว่าเด็กรุ่นใหม่แม่งเก่งมากเลยอันนี้อันนี้พูด
กูก็ว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่แม่งเก่งมากนะ
เก่งเก่งเก่งคือเก่งกว่ารุ่นเก่งกว่ารุ่นเราเยอะ
อืม
คือไอ้เหี้ยกู กูแต่งเพลงเป็นนะแต่ว่ากูเล่นดนตรีไม่เป็นเลยนะ
อืม
แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยแม่งแต่งเพลงเป็นเล่นดนตรีเป็นทุกๆชนิดเป็นโนได้กีตาร์ได้กลองได้เหมือนแบบ อันนี้ยอมรับเด็กรุ่นใหม่แม่งเก่งแบบคือต้องยอมอ่ะคือแม่งต้องยอมอ่ะ
อืม
แต่ก็มันก็แปลกดีมันคือเขาเป็นทุกอย่างแต่เขาแบบเหมือนเขาก็แบบเอ๊ะจะเป็นแนวไหนดีอะไรอะไรเงี้ยกูอย่างเราเนี่ยไม่เป็นเฮียอะไรแต่ว่ากูจะเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันคือมันมันมันกลับกันอะมันตลกดีอะคือคนที่ไม่เป็นเสือกแบบมีแบบเสือกอยากจะเป็นโน่นเป็นนี่ฮะแต่คนที่เป็นทุกอย่างดันไม่รู้จะเป็นอะไรอะไรเงี้ยมันก็แปลกดี
อืม
แต่ถามว่าเก่งไหมเก่งมากคือแบบต้องยอมอะ
กูไม่ไม่เคยเป็นแฟนแบบเพลงบาร์บี้เลยครับ ตั้งแต่มึงโดนรองเท้าแบบเขวี้ยงใส่ เนี่ยแต่มันมีพัฒนาการมากหลายๆคนถ้าไม่ทันนะฮะเรื่องการปารองเท้าใส่หัวของ เอ่อต้าบาร์บี้นะฮะอันนั้นรู้สึกว่าปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รุ่นรุ่นเราที่ดูดูอยู่ก็จะ
เฮ้ย ประมาณสี่สิบคู่อะ
สิเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
สี่เฮ้ยมึงโดนสี่สิบคู่เลยเหรออันนั้นที่กิน
แน่นอนกูเปิดกูเปิดร้านรองเท้าได้เลยอะ
เปิดเป็นวงเปิดให้ Green Day ใช่ไหมนั่นน่ะ
ปีเก้าหกเออ
ไม่กูเปิดเบิร์ดไปมาเปิดไปมาเปิดให้ Green Day ใช่ไหมพอเล่นเสร็จกูไปเปิดร้านรองเท้าได้เลยอะ
เฮ้ยแต่ก็น่านับถือมันอย่างนะเว้ยคือเป็นกูถ้าเกิดกูโดนอย่างนั้นกูเลิกแล้วอะ
มันไม่ยอมแพ้ อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่กูก็เสียใจนะเว้ยแต่แบบแม่งก็ยังลุยมาถึงทุกวันนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมือเต้าลงมาร้องไห้เลย
เหรอ
คือคนคือ
มันก็อืมก็เข้าใจอ่ะ
มันก็ต้องร้องไห้ไอ้เหี้ยมันเป็นมึงไม่ร้องไห้ไอ้สัตว์
ร้องดิอย่างเงี้ย
ไอ้สัตว์
ไม่เข้าถึงเรื่องพุทธดีกว่า
เออทำไมอ่ะ
กูต้องเป็นตัวนำใช่ป่ะตอนเนี้ย
คุณคุณพ่อมือใหม่เดี๋ยวคุณพ่อ
ไม่ใช่มึงจะมึงอยากรู้อะไรอ่ะ
ชีวิตครอบครัวเป็นไงดีกว่าเออเขาเพิ่งแบบเขาเพิ่ง
อ๋อ
อ๋อ
เขาเพิ่ง
เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเนี่ยเป็นพิธีกรไอ้พุทธนี่เป็นพิธีกรที่เก่งมากคือ
สุดๆ
คือถ้าย้อนกลับไปอะท่านผู้ชมครับคือ
ไม่ค่อยไว้ใจแม่งเลย
เห็นไหมอย่างนี้ขึ้นไปไม่ลง
เออเดี๋ยวแม่ง
ไม่จะบอกว่าไอ้นี่มึงแบบว่าไอ้นี่มึงแบบของเยอะจริงๆ
เอาของแท้ดิ
ของเอา
ของแท้ดิ
แม่งเจอด่านเสร็จปุ๊บจ้าตำรวจตำรวจแม่งเช็ค
คุย
ไอ้แม่งแบบว่าซ่อนดีหรอไม่มีเท่
กูเรียบร้อยกูไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอก
แต่มึงมันมันมันเป็นที่พึ่งเราสมัยก่อนนะ
ที่ที่พึ่งตลอดแล้วถึงทุกวันนี้ก็ยังที่พึ่งอยู่
อันนี้อันนี้ ขอเล่าให้ฟังมันเป็นที่พึ่งเราสมัยก่อนคือเวลาเวลาแบบเวลามีสคริปต์อะไรยากๆพูดอะไรอ่ะ
กูจำไม่ได้
คืออะไรยาวๆเนี่ยก็ไอ้เหี้ยนี่คนเดียวเลย <laughs> คืออะไรสั้นๆนี้
ก็แนะนำนะ
เชี่ยนี่อยู่เงี้ยครับแม่
ไอ้เหี้ย
ครับโอ้ครับ
รับตังค์ รับตังค์เท่ากับที่ผู้คนด่าเลยครับ
ผมว่าเราเอ่อ เข้าสู่เมื่อกี้เราก็คุยกันแบบไม่รู้ท่านผู้ชมจะฟัง
เขาสมบทดรามาติกเหรอ
เออจะฟังทันหรือเปล่า
บท
อืม
คือหลายๆคนถามมาคือเราไม่อยากพูดเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ย
อ่า
คือ
โอ้ยเฮียก็พูดไปเป็นชั่วโมง
ไม่ประเด็นประเด็นคือ
ไอ้เหี้ยใหม่ๆมันไม่มีแล้วอ่ะ
เอาประเด็นเรื่องไม่มีเรื่องใหม่พูดได้ไง
เออ
เนี่ยเมื่อกี้เขาเขียนมานะใน Twitter Twitter ขอบคุณมากที่แก้
นี่มัน YouTube นี่
อ๋อ เหี้ยไปบอกทำไม กูกดไม่เป็นเนี่ย
เล่นเป็นด้วยเหรอ Twitter ไอ้เหี้ย
เออ
เออ
มึงเล่นป่ะหา Twitter
กูไม่เล่น
เล่นอะไรบ้างเนี่ย
กูเล่น PlayStation Xbox
อ๋อมันเป็นโซเชียล
มันมันเป็นวิดีโอเกมนี่แหละ
แล้วมันยังติดอยู่
ติด
เหรอเกมเกมอะไรนะ
อืม กูยังตอนนี้กูเล่น Dragon Ball Z Kakarot แล้วก็ Division
เหรอ ด่านไหนแล้วเนี่ย
Division นี่เล่นจบละ ตอนนี้กำลังจะแบบว่าพยายามที่จะสร้างตัวละครขึ้นมาเป็นสาย ดี พี เอส ตอนนี้สาย ซี ซี ทำเสร็จแล้ว
คือเหี้ยอะไร พูดถึงเรื่องเหี้ยเนี่ย
คุย ดี พี เอส เนี่ยมันย่อมาจาก damage per second ก็คือตัวทำตัวทำความเสียหายเวลาเข้าไปสู้กับศัตรู ซี ซี คือ crowd control ก็คือแบบตัวควบคุมฝูงชนด้วย status effect ต่างๆ งงดิ
งงงง
งงดิ
ไอ้สัตว์
อันนี้กูเอาไว้
ไอ้เหี้ยโง่โง่ไปหลายดอกเลย
อ่า
คนละโลกเลยอ่ะ
เออคนละโลกเลยอ่ะ
คือเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆแหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กิจกรรมออกไปไหนก็ไม่มีแล้วนี่เราก็ไม่ได้ออกไปไหนกันน่ะ
ไม่ไม่และเกมวันนี้ที่มันไปเล่นกับคนอื่นด้วยป่ะที่จะไปเล่น
ใช่ใช่มันเล่นออนไลน์เว้ย
เล่นกับเล่นออนไลน์คนอื่นด้วยใช่ป่ะ
ใช่
ไม่เกมสุดท้ายที่ที่คุณเล่นเนี่ยเดาว่าสมัยเอ่อวัยรุ่นเนี่ย คุณก็จะเล่นเกมอ่ะ
ซูเปอร์มาริโอ
เออประมาณ Mario Kart ได้จะเดี๋ยวเออ
เฮ้ยจริงๆแล้ว
จบที่มาริโอคาร์ทอ่ะ
กูจะบอกว่า ไอ้วิดีโอเกมมันไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กเว้ย เพราะว่าไอ้คนที่กูเล่นด้วยเนี่ยหลายคนที่เกษียณแล้วเล่นก็มีนะ
เข้าใจ
ไอเกมที่มึงบอกอะไร D
ใช่ใช่มัน เป็นมันเป็น
D D S ที่อะไร
มันเป็นมันเป็นมันเป็น hobby อย่างหนึ่งอะ
คือถามจริงอะตอนนี้มันถึงจุดแบบอายุแบบสี่สิบกว่าอะไรเงี้ยคือมีความเปลี่ยนแปลงไหมคืออยากจะพูดอะไรกับ ตอนที่ ตัวเองอายุยี่สิบอะไรเงี้ยครับ
โหยังแม่ดึงซีเรียสอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูชอบกูชอบอันนี้อันนี้ชอบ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 
โอ้ เหรอ
ไอ้เหี้ย
ชอบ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 
ดูมีแบบ
ใช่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 เออเออน่าสนน่าคิดว่ะสมมติย้อนไปได้แบบสักยี่สิบปีอะ
ความคิดหน่อย
มึงมึงพลาดอะไรไปบ้างวะ
ไม่กูไม่ได้รู้สึกว่าแบบ จะไปเปลี่ยนที่อะไรอ่ะ
อืม
ก็ให้แม่งเป็นอย่างนั้นแหละ
จริงเหรอ
เออมึงอยากเปลี่ยนอะไรอ่ะ
ถ้า ถ้ากูอะ ถ้ากูย้อนไม่ได้กูอยากจะเมาให้น้อยกว่านั้นหน่อยวะ
อืม
คือไม่ได้บอกว่าเลิกเมานะ
อ๋อ
ให้มันเมาน้อยกว่าในช่วงนั้นหน่อยอะ
เออ
ตอนตอนนั้นตอนตอนนั้นคุณเมาด้วยเหรอครับ
ช่วงนั้น อู้แต่ไม่แต่ไม่เท่าเขานะไม่เท่าแต่ไม่เท่ามึงนะ
มันก็โยนมาทางนี้อีกแล้ว
เอาจริงจริงกูคิดอย่างนั้นจริงกูคิดงั้นถ้ากูน้อยหน่อยถ้ากู ถ้ากูเทียบว่าถ้ากูอีโก้น้อยได้หน่อยกูจะดีอยู่เนี้ยกูรู้สึกถ้ากูย้อนไม่ได้นะ
อืมอืม
กูกูไม่ กูรู้สึกว่ากูมีอีโก้เยอะไปในช่วงตอนเป็นตอนเป็นตอนเป็นวัยรุ่นว่ะ
ไม่แต่มันเรื่องปกติปะวะ
ใช่คือ
นึกออกป่ะใน
วัยรุ่นแม่งก็ชอบมี
หมายถึงมัน
ในในในวัยนะเรื่อง
อีโก้เออ
คือในคำถามมันถ้าเกิดถ้าเกิดย้อนไม่ได้ไงถ้าย้อนไม่ได้รู้สึกแบบเฮี้ยบางอย่างแบบอ่ะกูแบบกูไม่เคยเล่นละครเลยทั้งแบบเคยมีโอกาสคนเสนอละครมาอย่างเงี้ยกูแบบละครไม่
ฮอร์โมนอะไรเงี้ย
art พออะไรเงี้ยสรุปว่าความจริงคือมันไม่มีอะไร art หรอกเว้ยมันเป็นธุรกิจบันเทิง
อืม
นี่นี่ที่กูคิดนะคือแบบกูไม่โง่เองคิดว่ามันนี่มันคือศิลปะโน่นนี่นั่นจริงมันธุรกิจบันเทิงมันไม่มีอะไรแบบที่แม่ง art จริงหรอก
มันก็เป็นศิลปะหมดแหละ
เออแต่ว่าแต่ประเด็นคือถ้ากูคิดย้อนได้กู ลูกนี้เล่นไม่หมดเลยดีกว่าแม่กูยังด่าลูกนี้แม่งเล่นไม่หมดอ่ะ
ไม่แต่ว่าอีโก้มันก็ค่อยๆหา
เออมันก็ตามตามตามเวลาตามตาม
จางลงไปจางลงไปจาง
ก็ก็ก็พอโตขึ้นพอแก่ขึ้นอ่ะมันก็รู้สึกว่าแบบทำไมจะต้องยากด้วยอะชีวิตใช่ไหมมันก็ค่อยๆหายไปอะอีโก้คือแบบ
อายุใช่ป่ะ เออ
ใช่ตอนตอน
ไม่ไม่อยากที่อะไรซับซ้อนอ่ะ
นั่นก็คือแบบ
อืม
อธิบายง่ายๆคือตอนนี้ก็เดินไปไหนก็คือกูอยากจะตดก็ตดไง ใช่ป่ะ
แก่
ไม่
เออ
ไอ้เหี้ยแต่สมัยก่อนมึงได้แบบมึงก็ตอบกันแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไอ้สัส
ไม่
คนละเรื่องเลยนะไอ้เหี้ยเปรียบเทียบ
ไม่แต่ว่าแต่ก่อนมันแบบว่ามันจะมีวิธี
แม่งยังมีความเป็นแบบ
ยังมีความขมิบยังมีขมิบอยู่เนี่ย
แต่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 กลิ่นมันอาจจะแบบแรงนิดนึงใช่ไหม
คือกูว่าแบบ แก่แม่งก็มีข้อดีก็คือรอมาตั้งนานความแก่นี่คือคือ คือความที่เราใส่ใจในความ ในในคนที่ที่
มึงจบให้ลงนะมึงจบให้ลง
เดี๋ยวดิ มันกูว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหล่อๆหน่อยดิ
อ่า
กูว่า
เดี๋ยวรายการมันจะไม่ไร้สาระเอ้
อ่
กู
ยมันจะ
า
ว่า
ไร้สาระเกิน
ไม่คืออย่างนี้อันนี้กูพูดจริงๆกูรู้สึกกูเพิ่งรู้สึกมาเมื่อสักสองปีนี้เองเว้ย
อืม
คือแบบเราเริ่มให้ความสำคัญกับกับความรู้สึกของคนอื่นที่มองเราหรือคาดหวังในตัวเราอะน้อยลง ทำให้เราได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเข้าใจป่ะ
อ่า
อืม
เหมือนอย่างที่เลยยกตัวอย่างมานึกไหนจะตดก็ตดหรืออะไรประมาณเนี้ยก็ก็ก็ดีสบายดีออกทำไมจะต้องไปเหมือนกับพยายามที่จะให้คนอื่นยอมรับ
อ่า อ่า
หรือ เป็นอย่างที่แม่งคาดหวังทั้งทั้งที่มึงก็ไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยมึงเข้าใจเหรอ
เออเฮียอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาจะเขาใจใครพี่ก็
มึงเข้าใจเหรอ เออ เออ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 
ไอ้เฮียแม่งหาเรื่องกูยิงสัตว์
เออ
ไอ้เฮียอะไรวะ
มึงเข้าใจกูฮะ
เออมึงเข้าใจใช่ไหม
อุ้ยเมื่อกี้กูคิดตรงข้ามมานะคือมึงรู้สึกว่ามันเป็นตัวเองมันรู้สึกดีขึ้นกูกับกูกับอีกแบบนึงพอกูเริ่มแก่แบบ กูรู้สึกรู้สึกแบบรู้สึกว่ากูกลับทำไมกูเริ่มรู้สึกคิดถึงคนข้างๆคนรอบข้างมากขึ้นกว่าเดิมวะกูกลับไปกลับกูกลับด้านกันวะเหมือนกับเฟกกับมึงมามันสมัยก่อนว่าแบบ
อ๋อ ไม่สนใจใคร
เอออาจจะใจมากไปหน่อยช่วงหลังแกแบบนี้กูเริ่มแคร์แบบพ่อแม่ญาติพี่น้องมากขึ้นอย่างเงี้ย
อ่ะอันนี้
เฮ้ย
เออ
อันนี้เป็นเรื่องปกติอันอันอัน
นั่นเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องดี
อย่างสมัยก่อน ตั้งแต่เด็กมากูไม่เคยไปงานแบบเลี้ยงไม่เคยแบบ
ญาติมึงเยอะไง
ถ้าถ้าเออทำบุญบ้านทำบุญทำบุญกระดูกอะไรอย่างเงี้ยกูไม่เคยไปเลยไม่เคยไปเลย
อืม
พอเริ่มแก่เริ่มรู้สึกแบบตื่นแล้วไปได้เริ่มรู้สึกแบบ เออการไปกลับด้านคือรู้สึกอยากไปเออคือคือนี่นี่กลับด้านเฉยแค่กลายเป็นไปแคร์คนข้างๆมากขึ้นไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ก็ดีแล้ว ก็ดีแล้ว ดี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 
ก็คือนี่คือนี่คือที่รู้สึกว่าแก่ว่าว่าเริ่มเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอันเนี้ย
มันก็เรื่องเดียวกันแหละ การที่แบบว่าเหมือนกับได้เป็นตัวของตัวเองมันก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องไม่แคร์ใครนี่ใช่ไหม
อืม
มันก็แคร์แหละ
แต่มันเลือกคนที่เราควรจะแค่แค่นั้นเองใช่
เออเออ น้อยน้อยแต่แบบมีคุณภาพ
ใช่อย่างเช่นเราสามคนเป็นต้น
ประมาณนั้น
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ มึงหัวเราะทำไมวะ
เย็ดเคแบบพี่ต่อยปลอมๆอ่ะ <laughs> คนไหนวะพี่ต่อยแต่พวกมันปลอมๆอ่ะคือแบบก็โอเคอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้พี่ต้อยอันนี้
ก็กูบอกแล้วไอ้พุทธมันต้องนั่งนี้ กูสรุปไม่ได้
เรื่องมึงมากดีกว่าถ้ามึงให้มึงไปเล่นหนังแบบเดิมแบบไปรอไปคิวแบบเช้าหกโมงเช้าหกโมงเช้าวันมึงไหววะตอนนี้
ไหวเฮียได้ตังค์มันไปหมดแล้ว
ตอนนี้ไหวป่ะ เจ้าเหรอจะจะ
โอ้ย
จะ
กูกำลังคิดเลยหล่อๆอยู่
ไหวป่ะไหวป่ะ
คือหนังอะเข้ามาซีรีส์เข้ามาหรืออะไรเงี้ยคือแบบ
อ่า
ผมกับการแสดงเนี่ยคือ
อ่า
มันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นเนื้อ
ไม่อยากใช้คำนี้นะคือแบบไม่มี passion เลยยกเว้นถ้าเกิดจะเป็นกองที่เราไปหาเพื่อน
อืม
บทประมาณนึงแต่ว่าสมมติไปเจอเพื่อนๆสมมติอย่างไอเดอร์อย่างอะไรเงี้ยที่เป็นแบบว่า
อืม
art ดง art di ผู้กำกับที่เราเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเคมีในนั้นอ่ะ
อืมอืม อืม
มันได้มันได้ทั้งทั้งงานแล้วก็ได้กลับมาเจอเพื่อนอย่างเงี้ยผมจะไป
อย่างนี้อย่างนี้ไป
ใช่ครับผมก็โชคดีที่เราอยู่ใน จุดจุดที่เลือกได้แต่ว่าคงเลือกได้อีกไม่นานเพราะช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรจะแดก คงลาไปเท่านี้แล้วล่ะ
อ่าโอเคพอละ
bye bye เจอกันใหม่ครั้งหน้า
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ถ้าถ้าชอบก็สับตะไคร้มานะครับแล้วก็ถ้าไม่ชอบยังไงก็
ครับ ก็เขียนมา
ก็ก็ไม่ต้องเขียนมา
จะได้ไม่ต้องมารวมกันอีกแต่ถ้าเกิดชอบก็เดี๋ยวมาอีกเนาะ
เออเผื่อเราจะมีแขกรับเชิญมาด้วยคนเดียวกูก็เหงา
เฮ้ยปกตินี่จะไม่จบรายการอีกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจบกันดีกว่า
บ๊ายบาย
ว่า
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
เดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บคำหยาบเยอะหน่อยนะขอโทษทีเพื่อนคุยกัน
ขอโทษด้วยนะครับ ครับ
ครับ